ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟัง พบกับผม ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ มารายงานสภาพฝนอากาศครับ ผมขอขอบคุณแฟนข่าวทุกๆท่าน นี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้าง มาติดตาม ไปพร้อมๆกันได้เลยครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์จะมาพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นของวันที่เก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับเย็นนี้พื้นที่ที่มีที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ถึงหนักมากก็อยู่ทางภาคเหนือ ตอนบนและภาคอีสานตอนบนนะครับ โดยพบว่าช่วงค่ำนี้มีเมฆปกคลุมและมีเมฆกลุ่มฝน พัดเข้ามาเป็นระลอกระลอกด้วยกันนะครับ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้เกือบทุกภาคมีฝนตกเป็นระยะระยะตลอดทั้งคืนครับผมสำหรับที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ทั้งวันก็มีฝนตกลงมาเป็นช่วงๆครับผม ซึ่งขณะนี้ก็ก็ตกลงมาโปรยปลายตกลงมาเรื่อยๆครับสำหรับการตรวจพบกลุ่มฝนในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาของวันนี้ ทางเรดาร์ได้ตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณ เรดาร์ได้ตรวจพบเมฆกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ก็เริ่มมีฝนแล้วนะครับ ตามมาด้วยนครราชสีมา ซึ่งอาจจะมีฝนตกลงมาในค่ำคืนนี้ครับผม ไล่ลงมาทางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สระแก้ว อุทัยธานีก็เริ่มมีเมฆฝนปกคลุมแล้วนะครับ จังหวัดจันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี ตรัง สตูล และยะลาครับผม สำหรับลักษณะอากาศโดยทั่วไป พบร่องมรสุมพาดผ่าน ทางภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่ความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกียประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน และประเทศไทยตอนบน มีกำลังมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝน ตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ราบลุ่มครับผม โดยทั่วไปในลักษณะอากาศของวันที่เก้าและวันที่สิบนี้ประเทศไทยจะปกคลุมไปด้วย เมฆและเมฆฝนนะครับอาจจะมีฝนตกหนัก ตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปครับผม มาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้ถึง สิบสองนาฬิกาวันพรุ่งนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการไว้ว่าภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูน ลำปางพะเยาน่านและแพร่ อุตรดิตถ์ ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ โดยมีอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ในช่วงระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส และมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับการพยากรณ์อากาศ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับค่ำคืนนี้ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนม มุกดาหารยโสธร อำนาจเจริญและอุบลราชธานีครับผม โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดในช่วง ค่ำคืนนี้อยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีลมมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูการพยากรณ์อากาศในช่วงค่ำนี้สำหรับทางภาคกลางนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสระบุรี กาญจนบุรีและราชบุรีครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ โดยมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับทางภาคตะวันออก นั้น มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ของพื้นที่เหมือนกันครับและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงระหว่าง ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยครับ มาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สำหรับค่ำคืนนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครก็มีเมฆปกคลุมเต็มทั่วท้องฟ้าครับผมเลื่อนลงมาดูทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมาพบลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับผม ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่งถึงสอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในค่ำคืนนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงา ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ระหว่าง สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัด ภูเก็ตขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับผม ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อ ชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือ ระมัดระวังในการเดินเรือด้วยนะครับสำหรับทางภาคใต้ คาดว่าจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปครับผม สรุปสภาพอากาศ สำหรับประเทศไทย ช่วงค่ำนี้ จะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางพัดขึ้นมาสู่ประเทศไทยตอนบนและตอนกลางตลอดจนทั้งภาคอีสาน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้เกิดฝนและเมฆฝนปกคลุมทั่วทุกพื้นที่ และอาจจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ ขอให้พี่น้องทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน โปรดใช้ความระมัดระวัง โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ในที่ลาดเชิงเขาและที่ราบต่ำ อาจจะมีน้ำป่าไหลหลาก และน้ำท่วมฉับพลันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ตลอดจนจนตลอดจนถึงวันพรุ่งนี้ เพราะว่าลักษณะอากาศแบบนี้จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยไปตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผม ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณท่านผู้ที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์ และให้กำลังใจครับ ขอให้ทุกท่านมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครับผม บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง มีเงินไหลนองทองไหลมานะครับ ขอบพระคุณมากครับผม